สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองคำปรับตัวลงโดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐขานรับข้อมูลการจ้างงานสหรัฐที่แข็งแกร่งเกินคาดดับความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแรงในการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นรวม แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเมื่อเทียบสัปดาห์ก่อนหน้า และเป็นระดับสูงสุดใหม่ในรอบ สาม เดือนที่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำเงินบาทสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวผันผวนต้นสัปดาห์แข็งค่าเกือบหลุดระดับ สามสิบสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ปลายสัปดาห์อ่อนค่าบริเวณ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงเคลื่อนไหวในระดับสูงโดยได้รับปัจจัยหนุนนะคะจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากสถานการณ์ความตึงเครียดที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นในตะวันออกกลางขณะที่ค่าเงินบาทนะคะก็ได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อในฐานะสกุลเงินปลอดภัยด้วยเช่นกันแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์และ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันเสาร์นะคะและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทขาย สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ขาย สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะและในทุกวันนะคะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ